เพื่อนๆครับเพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่าถ่วงล้อรถยนต์คืออะไรนะครับถ่วงเมื่อไหร่ค่าบริการเป็นแบบไหนนะครับและอีกหลายคำถามหลายๆคนสงสัยนะครับวันนี้ผมมีคำแนะนำนะครับห้าคำถามเกี่ยวกับการถ่วงล้อรถยนต์นะครับรายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามได้ในคลิปเคยสงสัยไหมครับมองไปที่ล้อรถตัวเองนะครับแล้วเห็นตะกั่วสีเงินเงินแบบนี้ครับเอ๊ะมันคืออะไร
สวัสดี
<laughs> นั่นแหละครับคือตะกั่วถ่วงล้อนะครับรถที่มาจากโรงงานเขาถ่วงล้อมาให้แล้วนะครับทั้งสี่ล้อนั่นเองนะครับอ่ะเราจึงมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมจะไม่อธิบายให้อิงทฤษฎีเยอะนะครับแต่หลายท่านที่ไม่มีความรู้เรื่องช่างก็จะได้เข้าใจถ่วงล้อคืออะไรนะครับถ่วงล้อคือการเพิ่มหรือการทำให้ล้อมันเกิดความสมดุลนั่นเองครับคือการเพิ่มน้ำหนักให้ล้อรถนะครับให้ล้อรถมันเกิดการสมดุลนะครับเวลาไปนะครับ
ดับแรกนะครับด้วยนะครับ ถ่วงล้อนั่นเองนะครับ
ถ่วงล้อทำอย่างไรนะครับอ่าหลายๆคนไม่ทราบเลยว่าถ่วงล้อยังไงวะนะครับในการถ่วงล้อนะครับก็ต้องมีล้อรถยนต์ถูกไหมครับ แล้วก็ต้องมีเครื่องถ่วงล้อนะครับผมเราต้องถอด